City ปี สองพันสิบสอง มือเดียวป้ายแดงออกห้างเจ้าของเดิมซื้อเงินสดเลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเข้าศูนย์ทุกระยะ ครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับร้านเราร้าน M AUTO CAR นะครับ ร้านที่มีรถเก๋งขายเป็นจำนวนมากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมาเอาใจสาย H นะครับ หรือสายคนรักรถ Honda นะครับ วันนี้ผมมี Honda City ปี สองพันสิบสอง นะครับ หากท่านผู้ชมกำลังมองหารถเก๋งสักหนึ่งคัน ท่านผู้ชมมารับชมถูกช่องแล้วครับ เพราะว่าร้าน M AUTO CAR หนึ่งปีเราจำหน่ายรถเก๋งเป็นร้อยๆคันนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับว่ารถยนต์คันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนนะครับ คันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ Honda City นะครับ คันนี้ผมแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ เพราะว่าคันนี้คือ Honda City ปี สองพันสิบสอง มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ รถวิ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโล เจ้าของเดิมซื้อเงินสดไม่เคยผ่านไฟแนนซ์นะครับ สำหรับคนที่มีงบน้อยๆนะครับ ผมแจ้งราคาไว้เลยนะครับ คันนี้ขาย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ท่านได้เป็นเจ้าของคันนี้เลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับว่ารถ Honda คันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนนะครับ รถยนต์ Honda คันนี้นะครับ เป็นสีดำ เป็นสีดำอมน้ำตาลนิดๆนะครับ เป็นสีพิเศษที่ Honda ทำมานะครับ มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันนึงครับ อันนี้เป็น Honda City ปี สองพันสิบสอง นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ รถบอดี้เดิมเดิมสนิทนะครับ ไม่เคยติดแก๊สแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษารถมากๆเลยนะครับ รถออกปี สองพันสิบสอง นะครับ เจ้าของเดิมซื้อเงินสดนะครับ ไม่เคยผ่านสถาบันไฟแนนซ์แต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ ตัวป้ายทะเบียนได้เป็นป้ายทะเบียนเดิมๆจากป้ายแดงคอละครังรอเรือ สามห้าเก้าหก อย่างนี้แถมไปให้เลยนะครับ เจ้าของเดิมไม่มีเวลาสลับออกนะครับ ตัวนี้เป็นป้ายสวยด้วยนะ อ่า ถือเป็นอีกหนึ่งป้ายเลยนะครับ ที่สามารถซื้อเก็บสะสมได้เลยครับ ตัวนี้เป็น Honda City เป็นตัวท้าย สองขีดแล้วนะครับ เป็น Minor Change แล้วนะครับ มีชุดแต่งมาให้อย่างนี้ด้วยนะ มีชุดแต่งมาให้อย่างนี้ด้วยนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์ Honda นะครับ เป็นล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์ Honda นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันสักหน่อยนะครับ ภายในดูสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ เป็นผ้ากำมะหยี่โดยส่วนตัวผมชอบผ้ากำมะหยี่นะครับ เพราะว่าเป็นเบาะที่สามารถดูแลง่ายนะครับ ดูแลง่ายและนั่งสบายนะ แล้วทำความสะอาดง่ายมากๆนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันก่อนนะครับ ด้านหลังก็ดูกว้างขวางสะอาดสะอ้านนะครับ เหมือนไม่เคยมีคนนั่งเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะ อ่า ด้านหลังใส่ข้าวใส่ของได้เยอะเลยนะครับ ดูกว้างขวางมากนะครับสำหรับรถยนต์ Honda City นะ น่าใช้งานมากนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันหน่อย สวยงามนะครับ สวยงามทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ภายในผมตีให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ สภาพภายในอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือให้เป็นเพียงริ้วรอย เล็กๆน้อยๆพอครับ แผงประตูสวยนะ ตัวนี้เป็นคล้ายๆหนัง ทาคาร่านะ เป็นผ้ากำมะหยี่ค่อนข้างที่จะดูแลง่ายนะครับ ทางด้านนี้ เอามาครับ เดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทรถยนต์ดูกันสักนิดนึงนะครับ รถคันนี้วิ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะครับ มีประวัติการเข้าศูนย์ครบๆเลยนะ รถวิ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำทั้งคันนะครับ เอกสารมีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เจ้าของเดิมซื้อเงินสดนะ ไม่เคยผ่านไฟแนนซ์นะครับ ไม่เคยผ่านไฟแนนซ์ มีประกันชั้นสามมาให้นะ แต่ท่านใดที่ซื้อไปนำไปใช้ก็แนะนำทำประกันใหม่ก็ได้ครับ ไม่กี่พันบาทนะ ประวัติการเข้าศูนย์ก็ ประมาณนี้นะ อ่า มีมาให้นะ ประวัติการเข้าศูนย์มีมาให้เล่มบุ๊กต่างๆ คู่มือมีมาให้พอสมควรนะครับ ภายในสามารถใส่เข้าใส่ของได้เยอะนะครับ ตัว Honda City นะครับ มีที่วางแก้วมาให้ด้วยนะครับ สองฝั่งนะ แล้วก็ตัวนี้สามารถวางแว่นตาได้นะ ตัวนี้สามารถวางแว่นตาได้นะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายก็สามารถวางได้นะครับ ใส่แก้วได้หลายใบเลยนะครับ ใส่แก้วได้หลายใบเลยนะครับ ภายในตัวรถนะครับ ระบบรักษาความปลอดภัยของตัว Honda City นะครับ มี Airbag ฝั่งคนขับทางด้านนี้นะครับ Airbag ฝั่งคนนั่งนะครับ วิทยุเป็นวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะครับ อ่า ระบบแอร์เป็นแบบระบบแอร์เป็นแบบหมุนมือนะ ยังไม่ใช่ระบบแบบดิจิตอลนะ ผมว่าโดยส่วนตัวระบบหมุนมือหมุนมือสามารถดูแลง่ายกว่านะครับ สามารถดูแลได้ง่าย กว่านะครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังรถยนต์กันสักนิดนึง อ่า เดี๋ยวขอดับเครื่องก่อนนะครับ กุญแจมีมาให้ทั้งหมดสองดอกนะครับ ด้านหลังก็ดูกว้างขวางนะครับ มีถาดรอง Honda City อย่างนี้มาให้ด้วยนะ อ่า หลุมแม่แย่ หลุมแม่แรงอะไหล่สวยงามนะครับ มีคราบสกปรกเล็กๆน้อยๆ มีคราบสนิมเล็กๆน้อยๆนะครับ เกิดจากการใช้งานนะครับ รถโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับ น้องฝาท้ายไม่เคยขยับนะครับ ฝาท้ายไม่เคยขยับนะ เดี๋ยวลองลองไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักนิดครับ ครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องไปพร้อมๆกันครับ เสียงเครื่องเดินนิ่งเรียบมากครับ เดินทางไกลหายห่วงแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบหน้าห้องเครื่องยนต์กัน สักนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง ไอ วี Tech นะครับ รถวิ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะครับ ไม่เคยเจาะอุดติดแก๊สแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ ตัวฝากระโปรงหน้าเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะ ตัวฝากระโปรงหน้าเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับ เบ้าโช้คซ้าย เบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานครับ รถวิ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปกันครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายคลิปกันนะครับสำหรับรถยนต์คัดพิเศษคันนี้จากร้าน M Auto Car นะครับ คันนี้เป็น Honda City ปี สองพันสิบสอง นะครับ รถวิ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะครับ รถเป็นสี ดำอมน้ำตาลเดิมๆจากโรงงานนะครับ คันนี้ขาย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ได้เป็นป้ายทะเบียน คอระคังรอเรือ สามห้าเก้าหก นะครับ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำและจมน้ำนะครับ ยินดีให้พี่ให้ช่างหรือผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบที่รถได้เลยนะครับ หากตรวจสอบพบเจอรถเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ร้านเรายินดีคิดค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับ สถานที่จอดรถนะครับ รถจอดอยู่ศรีนครินทร์สมุทรปราการนะครับ หรือซอยโรงพยาบาลเปาโลนะครับ ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ มีมัดจำเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้ทางร้านจัดเตรียมรถนะครับ หากร้านเรานำรถไปส่งแล้ว แล้วรายงานไม่ตรง และ ยินดีให้ช่างหรือผู้เชี่ยวชาญ มาตรวจสอบตอนรับรถได้เลยนะครับ หากรถเคยชนหนักพลิกคว่ำและจมน้ำทางร้านเรายินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Honda City ปี สองพันสิบสอง นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ติดต่อได้ที่ เพจ M Auto Car ทางด้านนี้นะ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า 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 สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ